นะ
ครับ แล้วก็ที่อยู่มหาวิหารที่จำวัดของพระสงฆ์นี่มีสักเท่าไหร่
ตรงตรงตรง corner ตรงนี้จะมีห้าเอเคอร์
ห้าเอเคอร์
แล้วหลังจากตรง corner ที่ตั้งวัดนี้ยื่นไปทางด้านหลังที่ หลังจากที่พื้นที่ที่เราปลูกนั้นไปอีกห้าเอเคอร์
เหลือ สิบห้าเอเคอร์
แล้วฝั่งนี้ทั้งหมดตั้งแต่ถนนยาวไปคือเป็นพื้นที่เดียวกันทั้งหมด
ครับ
ยี่สิบเอเคอร์ในส่วนของ
ทำ ทำไมจึงปลูกต้นสนแล้วก็ทำไมจึงใช้ที่ที่เหลืออยู่ปลูกต้นไม้มีความคิดยังไงครับ
อยากให้เป็นร่มเงาอยากให้เป็นร่มธรรมร่มอารามอยากให้พื้นที่ที่นี่ชุ่มเย็นอยากให้ผู้คนที่มานั้นได้ผ่อนคลายกับป่าไม้ผมอยากเห็นป่าไม้ซึ่งอุดมการณ์แห่งการที่เราจะปฏิบัติธรรมชาติให้เกิดขึ้นเป็นต้นทุน
ครับ
ถ้าเราเห็นญาติโยมมาแล้วมีความร้อนในพื้นที่แลงคาสเตอร์เป็นทุ่งโล่งกว้างอยากจะทำที่นี่เป็นโอเอซิสคือเป็นเหมือนที่ชุ่มเย็นทั้งทางด้านธรรมชาติมีร่มไม้ร่มเงาและก็ร่มอารามร่มธรรมอยู่ภายในนี้
ครับ
และในสิ่งที่สำคัญคือเคยฝันไว้ว่าที่นี่อยากจะสร้างร่มโพร่มไทร
ครับ
ก็ไปได้รับความเมตตากลั่นโพกลั่นไทรตอนมาจากที่วัดพุทธปัญญา
ครับ
เมืองโปโมนาเป็นโพที่มาจากพุทธคยาตั้งแต่การที่ว่าสร้างวัดมาตอนนี้โพที่เกิดขึ้นพุทธปัญญาเป็นโพ
ครับ
citizen อเมริกัน
ครับ
เป็นร่มเงาแต่คุ้มสวายผมไปปฏิบัติศาสนกิจในการลงอุโบสถลงพระปาติโมกข์ผมก็มีความชื่นชมว่าต้นไม้ที่ร่วมปลูกต้นไม้ที่ร่วมบุญร่วมบารมีของพระเดชพระคุณอาจารย์ผมเลยกราบขอเมตตาให้ท่านโจท่านจักริดแล้วก็ท่านตะคอนบุญพิทักษ์แล้วก็ท่านด็อกเตอร์พระมหานรินทร์ใครที่มีฝีมือช่วยกลั่นช่วยตอนให้หน่อย
ครับ
ก็พอได้ต้นกล้าเสร็จแล้วก็นิมนต์พระเดชพระคุณอาจารย์มาปลูกผมสวดมนต์ภาวนา ปีหนึ่งผ่านไป มันตายแต่ว่ามันมี มี
มีหน่อ
จีจีมีหน่อจีจีขึ้นมา
เขียวๆนะครับ
ครับผมผมก็พยายามกับท่านสนนะ
เออ
พยายามเอา ไม้
ครับ
เขาเรียกว่าฝอยๆนะ
ตอนนี้ยังอยู่ไหมที่ออกเขียวๆ
ไก่ไปจิกกินตายซ้ำ
ตัวแห้งแล้ว อ่ะ อ๋อไม่
ไปหมดเลย
ที่จริงที่จริงเข้าทางพระเจ้าอโศกแล้ว
ครับ
เพราะตอนต้นใหญ่ที่พุทธคยาเนี่ย
ครับ
ที่ถูกน้ำร้อนลวกเนี่ย
ครับ
มันก็ขึ้นมาตุ่มๆอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็เป็นไปได้ลงนมครับทีหลัง
มันไม่ทันไก่
ตอนนี้ไก่เอาซะก่อน
ครับผมทำไมถึงไก่มีไก่ทำไมไก่ถึงมากินเพราะว่าที่นี่
ครับ
มันมีงู
ครับ
โยมก็เลยเอาไก่มาให้ปกป้องพื้นที่ปกป้องครูบาอาจารย์
พอพอหมดงูแล้วก็ไปกินต้นโพด้วย
อ๋อ งูไม่เข้ามาแต่ไก่เล่นต้นโพที่หวงแหนมากเลยครับ
ครับ เป็นว่าตายแล้วก็เลยสรุปต้นนี้
ครับผม แล้วก็เลยเอาไทรมาปลูก
อ๋อ
ไทรนี่ก็พี่น้องชาวลาวจากเมืองเวสต์มินสเตอร์ก็มากัน
พอได้ไหมครับต้นไทร
เขียวงามมากครับผม สวยสดงดงาม
อ๋อ
แล้วก็
ทีนี้อาจารย์มีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องป่ากับพระพุทธองค์เนี่ยเชื่อมกันยังไงได้บ้าง ลองลองอธิบายดู
อย่างที่ผมได้กล่าวเกริ่น